อาบน้ำให้เบิ่งแหน่เร็วอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำนั่นเด้มันฮ้อง เออเนาะโอ๊ยเลียนแบบบ่ได้พี่ปุ๊ <laughs> เลียนแบบเขาบ่ได้เลยแป๊บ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 รู้บ่ว่าเขามีชีวิตที่น่าอิจฉามากเลย เป็นอิสระทางความคิด เขาชอบแบบใดเขาก็ทำ เขาบ่ชอบเขาก็บ่ทำ สัตว์น่ะ มันสิรู้เรื่องบ่ล่ะลูกสาวเอิ้นมัน <laughs> แม่นอยู่แม่อาจารย์ <laughs> ปั๊บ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 เบนนี่เร็ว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 มาเร็วเร็วเร็วมันมาจิกมือได้ว่างั้นมันจิกบ่ถืกขนมปังมันจิกถูกมือ มาปั๊บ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 อ้วนไหมแม่อาจารย์อ้วนเนาะมันอ้วนมันบ่ค่อยว่ายน้ำทวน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 น้ำพี่วิริเทพสวัสดีจ้าจากพี่ปุ๊ไลฟ์สไตล์เด้อจ้าเห็นบ่อ้วนน่ารักดีแต่ว่าน้องคือบ่จมน้ำอ๋อ <sighs> มีความสุขเนาะถ้าว่ายน้ำเป็นก็สิกระโดดลงไปว่ายน้ำอยู่แต่ว่ายน้ำบ่เป็นไปหาหม่องนั่งคุยนำแม่จันวงสวัสดีครับจากพี่วีระเทพนะคะมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่เป็ดแมนดารินรักเอยชาแนลสวัสดีค่ะพี่บรรจบพี่อมตะน่าจะไงมาซอลาโอ้ยคักเนาะลาบโอ้ย <laughs> มันสิจับมันได้มันตัวใหญ่เอากับบ่มีเป็นเอากับมันมีปีกเด้ลูกสาว <laughs> เออน่าฮักแท้อายเขาสาวเลยอย่าบอกว่าเป็ดคือบ่จม <laughs> โอ้ยก็บอกให้มันมีคอนเทนต์นี่แหละอ้ายเดี๋ยวหาหม้องนั่งกันสิไปนั่งคุยนำพู้นน่ะไปเบิ่งน้ำตกเนาะเดี๋ยวไปนั่งคุยนำจักคราวจั่งสิลงไลฟ์ไปหาหม้องนั่งกันไปหาหม้องนั่งจักคราวก่อน มาอัน ม้านั่งน่ะเขา อั่น เขาเจ้า อั่น เขาเจ้าอันนั้น เขาเจ้าถอดออกเบิดแล้ว Vad does det? ขวา เขาเจ้าถอดม้านั่งออกเบิด มานั่งเล่นด้วย หวัดดีจ้า อยู่แบบ อยู่แบบนั้นเวลา กระโดดน้ำบ่ บ่จ้า พี่ตุ้ยเลิฟสิบสวัสดีค่ะ ว้าวสาวเลยสวยจัง พี่เปาบุญจีนสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวยป่ะแม่ อัน พี่เปาสวัสดีจ้ามาพี่ตุ้ย พี่ตุ้ยสวัสดีจ้าพี่ตุ้ยเกษตรบ้านบ้านสวัสดีจ้า สวยแถวนี้สวย อัน ยามปวดเยี่ยวกระโดดลงไปโลดแหล้วเนาะอ้าย <laughs> ถ้าว่ายน้ำเป็นก็จะกระโดดอยู่ พี่ลูอีสสวัสดีจ้า เสียงน้ำบ่ติดลิขสิทธิ์บ่ <laughs> โอ้ย เสียงน้ำตกอ้ายเอ้ย อุ้ยน้ำเล่นน่าเล่นเนาะจ้าแม่นจ้ะแม่จ้ะน้ำใสมากเลย น้ำใส น้ำใสมากเลยตอนเนี้ย พี่ปูสวัสดีจ้า